อนัสวี ยกบอลหลบมาได้สวยครับอนัสวีเคาะลุยเข้ามาด้านไหนหลุดมาเลยโอ้โห ขอบอบบี้เปิดไปด้านหน้าเร็วเลยหลุดไปอีกแล้วนี่อิบราฮิม ลองแป้นดูซะหน่อยครับว่าแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ <laughs> เอาลงมาทาคาบินขวาบอลลงมาได้ครับให้มาด้านบนเร็วเลยแล้วสะบัดต่อมาคินโย นี่เป็นแรง ที่เก็บ rebound ปัดมา เข้าทางอาฟนาจรันซาน โอ้โห แป้นนี่โยกเลยครับแม่ คะแนนนะ ดูหลอกจ่ายครับโอ้โห หลอกจ่ายแล้ว dunk เลยครับจาวานสมิธ พิชานัท โอ้โห ไม่ได้ให้มาที่ธนทรัพย์ โอ้โห ลูกแรกของจาวานสมิธเป็นสแลมดังซะเลยครับ มีทักดันในมีปฏิพานอิบราฮิมแล้วก็มีตัวใหม่เหมือนกันครับโอ้โหลูกแรกเปิดด้วยการ dunk ก่อนเลยครับ เอ็ม เอ เจ แล้วยิงอย่างมั่นใจลูกนี้โอ้โหบอลกระดอนออกมาเฟรงกี้ปัดมาให้กับคินโยต่อ dunk บ้างครับคินโย ครับ ยังดู ระมัดระวังในการเล่นแล้วก็จังหวะเกมรุกได้ผิดพลาดกันเยอะครับเนี่ยมาแล้วครับ การ rebound ของบิ๊กอีครับยังไม่ได้คืนกลับมาครับให้มาที่พงศกรพงศกรหลอกคืนออกมาอานัดพ่วงลา โดนชนไม่ฟาวด้วยครับแล้วโต้กลับขึ้นมาของทาง เอ เค เอ เค หยอดมาบิ๊กอี ชอปเปอร์ไม่ได้ฟาวกลับมาทาง อ้าวเสียบอลเหมือนกันแล้วครับแล้วเป็นทางโดนัลด์ครับ โอ้ดังสักหน่อยครับ ดอกมาครับ เข้าทางณัฐการให้มาตรงกลางจูเนียร์ ยัดห่วงสะเทือนไปเลยครับ โอ้โห ข้ามมาสวยมากครับจังหวะ อาฟนาจรานสารเพิ่งทักไปเมื่อสักครู่นี้เองครับว่ารันเวย์จะเปิดหรือยังว่าที่ชินาทิพย์หมุนมาจะขึ้นด้านในโดน steal บอลไปครับโตกลับขึ้นมาอาฟนานหนึ่งสอง dunk ไปเลยสอง dunk แล้วครับเกมนี้